หนุ่มข้างห้อง เปิดใจเหตุผลต้องย้ายออกบอกลายาย หลังดูแลมาเกือบสิบปี ระบุรู้สึกรักเหมือนเป็นคนในครอบครัว ด้านคุณยายเผย ดีใจที่กลับมาเยี่ยม นายประเสริฐพุ่มวัง อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี หนุ่มข้างห้องของยายสำเนียง อายุ เก้าสิบ ปี เปิดใจกับข่าวสดออนไลน์ หลังจากที่โพสต์คลิปลง TikTok ว่า เจ้าตัวมีความจำเป็นต้องย้ายออก ทำให้คุณยายที่อยู่ข้างห้องที่ดูแลกันมานานเกือบสิบปี ยืนร้องไห้ด้วยความใจหาย ซึ่งคลิปนี้มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากนายประเสริฐ สาเหตุที่ตนต้องย้ายออกมีเหตุผลส่วนตัวหลายอย่าง ยอมรับว่าก่อนที่จะตัดสินใจย้ายออกก็คิดหนัก เพราะว่าอยู่ที่นี่มาจะสิบปีแล้ว ตนมาอยู่ที่นี่หลังคุณยาย โดยครั้งแรกที่เห็นคุณยายก็รู้สึกสงสาร เพราะท่านอยู่คนเดียว ไม่มีญาติพี่น้อง ซึ่งก็มีคนในชุมชนมาดูแลท่านตลอด ที่ผ่านมาก็ดูแลกันมาเหมือนเป็นญาติผู้ใหญ่นายประเสริฐ กล่าวต่อว่า ตนคอยดูแลคุณยายเท่าที่สามารถทำได้ ท่านอายุมากแล้ว แต่ก็ยังสามารถช่วยเหลือตัวเองได้ ช่วงระยะเวลาที่อยู่ด้วยกันก็ดูแลกันมาตลอด ตกกลางคืนบางวันที่คุณยายหายใจไม่ออกคัดจมูก หรือเป็นความดัน คุณยายก็จะมาเคาะประตูตลอด เราก็จะดูแล ประสานกับทางผู้ใหญ่บ้านให้เสมอรู้สึกรักยาย เห็นยายเป็นคนในครอบครัวคนหนึ่ง ก่อนที่จะย้ายออก สองอาทิตย์ ก็ตัดสินใจบอกคุณยายว่า จะต้องย้ายออกไปอยู่ที่อื่น ยายก็นิ่งไปสักพักหนึ่ง แล้วแกก็ร้องไห้ ส่วนผมเองก็ไม่รู้จะทำยังไง สงสารแก เราเป็นห่วงแต่ทำอะไรไม่ได้ ด้วยเหตุผลหลายอย่างที่ต้องย้ายออก เราเป็นห่วง เพราะคุณยายอายุเริ่มเยอะแล้ว ก็อยากให้มีคนอยู่ใกล้ชิดแก ที่ผ่านมาก็มีคนในชุมชนคอยมาดูแลอยู่ แต่ก็ห่างจากแกหลายหลัง อยากให้มีคนอยู่ใกล้ๆเป็นอะไรไปจะได้มีคนช่วยดูแล นายประเสริฐกล่าวนายประเสริฐกล่าวอีกว่า คุณยายเป็นคนน่ารัก เวลาที่ตนไม่อยู่บ้าน แล้วตากผ้าทิ้งไว้ฝนตก คุณยายก็จะเดินไปเข็นราวตากผ้ามาไว้ในที่ร่มของอะไรที่ลืมไว้ข้างนอก แกก็จะเก็บไว้ให้ตลอด เวลามีซองจดหมายมาคุณยาย ก็จะเก็บใส่ถุงแล้วเอามาแขวนไว้ให้หน้าห้อง ทั้งนี้ ถึงแม้ว่าตนจะย้ายออกไปแล้ว แต่ก็จะคอยกลับเข้ามาเยี่ยมคุณยายเป็นประจำ จะพาลูกมาหาคุณยาย เพราะว่าท่านชอบเด็กมากด้าน ยายสำเนียงกล่าวว่า พอเขาย้ายออกไป ก็รู้สึกคิดถึงและใจหายที่ผ่านมาเราอยู่คนเดียวมาตลอด เพราะว่าลูกชายเสียแล้ว เขาย้ายออกไปได้หนึ่งสัปดาห์ก็กลับมาเยี่ยม รู้สึกดีมาก ถ้าเขาชวนไปอยู่ด้วย ยายก็จะไป เอช ที ที พี เอส ดับเบิลยู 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 ข่าวสดโค ที เอช สเปเชียล สดอรินิว เจ็ดล้านหนึ่งแสนสามหมื่นสามพันแปดร้อยแปดสิบสาม ข่าวบ้านลานธรรม